สวัสดีนักเรียนที่รักทุกคนค่ะลูก วันนี้วิชาภาษาไทยวรรณคดี เราจะมาเรียนกันในเรื่องพระไชยสุริยานะคะ เรามาดูความสำคัญกันเลยค่ะลูก เรามาเริ่มจากความเป็นมานะคะ ความสำคัญของวรรณคดีเรื่องนี้นะคะ ความเป็นมามีการคาดการณ์เกี่ยวกับการประพันธ์กาพย์เรื่องพระไชยสุริยาไว้2กรณีค่ะ 1ก็คือสุนทรภู่แต่งเรื่องนี้ขณะจำพรรษาที่จังหวัดเพชรบุรีราวพ.ศ. 2368 นะคะ สุนทรภู่แต่งเรื่องนี้ขณะจำพรรษาที่วัดเทพธิดารามค่ะ ระหว่างพ.ศ. 2382 ถึง 2385 นะคะ ซึ่งมีจุดประสงค์เพื่อใช้เป็นแบบสอนอ่านและเขียนสะกดคำมาตราต่างๆค่ะ ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะ พระยาศรีสุนทรโวหาร ได้นำกาพย์พระไชยสุริยานะคะ รวมไว้ในหนังสือมูลบทบรรพกิจนะคะ เพื่อใช้เป็นหนังสือแบบเรียนค่ะ มีการนำกาพย์เรื่องพระไชยสุริยานะคะ มาสวดโอ้เอ้วิหารรายนะคะ การสวดโอ้เอ้วิหารรายก็คือการสวดกาพย์เป็นทำนองนะคะ ตามศาลารายรอบพระอุโบสถ ที่วัดพระศรีรัตนศาสดารามในวันเข้าพรรษา กลางพรรษา และวันออกพรรษานะคะ นิยมใช้บทสวดมหาชาติในการสวดค่ะ ประวัติผู้แต่งค่ะลูก สุนทรภู่หรือพระสุนทรโวหารนะคะ เป็นกวีเอกแห่งกรุงรัตนโกสินทร์นะคะ เชี่ยวชาญด้านการแต่งกลอนค่ะ และได้รับการยกย่องเป็นบุคคลดีเด่นของโลกด้านวรรณกรรมจากองค์การยูเนสโกนะคะ ผลงานของสุนทรภู่นะคะ ได้สร้างผลงานไว้หลายประเภท ซึ่งหนึ่งในนั้นคือผลงานประเภทนิทานนะคะ โดยสุนทรภู่ประพันธ์ไว้ทั้งหมด 5 เรื่องนะคะ ก็คือโคบุตรนะคะ พระอภัยมณี สิงหไตรภพ ลักษณวงศ์นะคะ และพระชัยสุริยานั่นเองค่ะ ที่เราจะเรียนกันนะคะ ลักษณะคำประพันธ์นะคะ ก็จะแต่งด้วยคำประพันธ์ประเภทกาพย์ค่ะลูก ได้แก่กาพย์ยานี 11 กาพย์ฉบัง 16 และกาพย์สุรางคนาง 28 ค่ะ เรามาดูแผนผังกาพย์ยานี 11 นะคะ ใน 1 บทก็จะมี 4 วรรคนะคะ วรรคหน้า 5 คำ วรรคหลัง 6 คำ รวมเป็น 11 คำนะคะ นี่เป็นตัวอย่างการแสดงโครงสร้างนะคะ บทที่ 1 บทที่ 2 นะคะ แล้วมีการแสดงการสัมผัสระหว่างบทให้นักเรียนเห็นนะคะ ขึ้นกบ จบแม่กฎ พระดาบส บูชากูล ผาสุก รุกขมูล พูลสวัสดิ์ สัตถาวร จบหนึ่งบทนะคะลูกจะเห็นว่ามีการโยงสัมผัสนะคะระหว่างบท ระงับหลับเนตรนิ่ง เอนองอิงพิงสิงขร เหมือนกับหลับสนิทนอน สังวรศีล อภิญญาณ ต่อไปเป็นแผนผังกาพย์ฉบัง 16 ค่ะ 1 บทจะมี 16 คำนะคะ เด็กๆ 3 วรรค วรรคแรกมี 6 วรรคที่ 2 มี 4 และวรรคที่ 3 ก็มี 6 นะคะ เรามาดูตัวอย่างกาพย์ฉบัง 16 กันค่ะ วิธีการอ่านนะคะ เราจะอ่านเว้นวรรคให้ถูกต้องนะคะ เด็กๆ กลางไพรไก่ขันบรรเลง ฟังเสียงเพียงเพลง ซอเจ้งจำเรียงเวียงวัง ยูงทองร้องกระโต้งโห่งดัง เพียงค้องกลองระฆัง แตรสังกังสดาลขานเสียง ต่อไปก็จะเป็นแผนผังกาพย์สุรางคนาง 28 นะคะ แสดงให้เห็น 2 บทแล้วก็โครงสร้างฉันทลักษณ์ในการใช้คำสัมผัสนะคะ เด็กๆมีทั้งหมด 7 วรรคนะคะ 1 บท วรรคละ 4 คำนะคะ เรามาอ่านกันนะคะ วันนั้นจันทร มีดารากร เป็นบริวาร เห็นสิ้นดินฟ้า ในป่าท่าทาน มาลีคลี่บาน ใบก้านอรชร เย็นฉ่ำน้ำฟ้า ชื่นชะผกา วายุภาขจร สารพันจันอิน รื่นกลิ่นเกสร แตนต่อคล้อร่อน ว้าว่อนเวียนระวันค่ะ คราวนี้เรามาดูเรื่องย่อกันนะคะ กาพย์พระชัยสุริยานะคะ จะเริ่มต้นด้วยบทไหว้ครู โดยใช้คำในมาตราแม่กอกานะคะ จากนั้นก็จะเป็นเนื้อเรื่อง แต่งเรื่องตามมาตราตัวสะกด ก็คือเรียงลำดับนะคะ ลูกแม่กอกา แม่กล แม่กบ แม่กง แม่กด แม่กบ แม่กลม แม่เกยเนาะ แล้วก็เมื่อขึ้นมาตราใดก็จะบอกไว้อย่างชัดเจนค่ะ เนื้อเรื่องนะคะก็จะกล่าวถึงพระชัยสุริยาครองเมืองสาวัตถีค่ะ มีพระมเหสีพระนามว่าสุมาลีค่ะ พระชัยสุริยาทรงปกครองบ้านเมืองด้วยความผาสุก แต่ต่อมาบรรดาข้าราชการประพฤติตนไม่ดี ไม่อยู่ในศีลธรรมนะคะ ทำให้เกิดอาเพศ น้ำป่าไหลท่วมบ้านเมืองค่ะ พระชัยสุริยาทรงพาพระนางสุมาลีลงเรือสำเภานะคะ แต่เรือก็ถูกพายุพัดอับปางก็คือเรือล่มนะคะ พระชัยสุริยาและพระมเหสีขึ้นฝั่งได้ก็เดินทางรอนแรมอยู่กลางป่าแล้วก็ได้รับความทุกข์นะคะ ต่อมาได้พบกับพระอินทร์ซึ่งเสด็จมาสอนธรรมะ พระชัยสุริยาและพระมเหสีจึงเสด็จออกผนวดบำเพ็ญพรตตลอดพระชนชีพค่ะ ค่ะเด็กๆวันนี้เราก็ได้เรียนรู้ความเป็นมานะคะ ลักษณะของคำประพันธ์ และเนื้อเรื่องย่อของพระชัยสุริยากันนะคะ ขอให้เด็กๆได้กลับไปทบทวนความรู้นะคะ แล้วในสัปดาห์หน้าเราจะมาเรียนรู้กันต่อนะคะ และฝึกการอ่านกาพย์แต่ละประเภทกันค่ะ สำหรับวันนี้เด็กๆดูแลสุขภาพนะคะ มิตรลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ